จะเป็นทหารทั้งทีนะครับ นี่นะครับมาอยู่สามจังหวัดชายแดนใต้นะครับ โอเคนะครับไป ก็สวัสดีน้องๆและก็ผู้ปกครองทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำหน่วยในสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับในการรับสมัครทหารออนไลน์นะครับ ก็ก็ทั้งสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับก็มีปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ สิบสี่หน่วยนะครับของปัตตานีนะครับสามหน่วยของยะลานะครับแล้วก็ห้าหน่วยของนราธิวาสรวมทั้งหมดยี่สิบสองหน่วยงานนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงทั้งหมดนะครับทั้งยี่สิบสองหน่วยงานนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ การออกสนามนะครับหรือว่าจะเป็นการทำงานอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะมาแนะนำน้องๆทั้งหมดนะครับแล้วก็รีบไปสมัครกันได้เลยนะครับหลังจากจบคลิปนี้นะครับโอเคไปดูกันนะครับ นะครับปีนี้นะครับทหารออนไลน์เนี่ยจะเปิดทั้งหมดยี่สิบสองหน่วยงานนะครับยี่สิบสองนะปีที่แล้วรู้สึกว่าประมาณยี่สิบนะครับแต่ปีนี้ยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีหน่วยไหนบ้างนะผมจะไล่ตั้งแต่นราธิวาสมาถึงปัตตานีนะครับโอเคครับมาดูกันนะครับ หน่วยแรกนะครับก็คือกองบังคับการกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับก็ตั้งอยู่ที่ค่ายกัลยาณิวัฒนานะครับกะลุวอนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็รับทั้งสิ้นเนี่ยสิบห้านะครับตอนนี้เนี่ย สมัครสิบเก้าแล้วนะครับ แต่ว่ารายงานตัวเนี่ยหกนายนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆที่สนใจเนี่ยยังมีโอกาสอยู่ก็ไปสมัครซะนะครับถ้าสนใจนะครับ รอเนื้อหนึ่งนะครับเอาต่อไปเนี่ยก็คือกองร้อยเครื่องยิงลูกระเบิดหนักนะครับกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับก็ตั้งอยู่ที่กะลัวเหมือนกันนะครับนะครับ ก็รับทั้งหมดเนี่ยสิบหกนายนะครับ ตอนนี้สมัครแล้วเนี่ยสิบนะครับแล้วก็ รายงานตัวเสร็จสิ้นแล้วหกนายก็มีโอกาส ถ้าจะสมัครเนี่ยก็ไปสมัครซะนะครับ เอาต่อไปเนี่ยก็คือกองพันทหารราบที่หนึ่งนะครับกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ รับทั้งหมดแปดสิบสี่นายนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยคนสมัครเนี่ยสี่สิบเจ็ดนะครับรายงานตัวแล้วสามสิบสองนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆที่ว่าสนใจจะไปอยู่หน่วยรอหนึ่งห้าหนึ่งพันหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ค่ายกัลยาณิวัฒนานะครับอยู่ที่กาลูวอนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับสมัครได้เลยนะครับตามภาพนะทุกคนดูตามภาพประกอบนะครับ อ่ะต่อไปนะครับก็คือกองพันทหารราบที่สองนะครับกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ค่ายกัลยาณิวัฒนานะครับกาลูวออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเช่นกันนะครับ รับทั้งสิ้นแปดสิบสี่นะครับ จำนวนผู้สมัครตอนนี้นะครับสี่สิบเจ็ดนายนะครับแล้วก็รายงานตัวแล้วเนี่ยก็คือรายงานตัวเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยสามสิบสองนายนะครับก็ยังสมัครได้อยู่นะครับก็ใครสนใจจะไปอยู่รอหนึ่งห้าหนึ่งพันสองก็สมัครซะนะครับตามภาพนะครับ เอาต่อไปเนี่ยก็ก็คือ กองพันทหารราบที่สามนะครับกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ นะครับต้องการทั้งสิ้นแปดสิบสี่นะครับตอนนี้สมัครแล้วยี่สิบเอ็ดนะครับรับ รายงานตัวเรียบร้อยแล้วสิบสามนายนะครับใครสนใจจะไปอยู่หน่วยรอหนึ่งห้าหนึ่งพันสามก็สมัครซะนะครับอ่ะทีนี้มาพูดก่อนนะครับนราธิวาสเนี่ยดียังไงนะครับ น้องๆที่ว่าจัดอยู่ในหน่วยของรอหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่ากองบังคับการนะครับของหนึ่งห้าหนึ่งนะครับพันหนึ่งพันสองพันสามนะครับตามที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยน้องๆมีโอกาสได้ออกสนามนะครับ นะครับ น้องๆมีโอกาสได้ออกสนามทุกคนนะครับออกสนามมันเป็นผลดีแก่ตัวเองนะครับในการออกสนามเนี่ยก็จะมีสิทธิอะไรต่างๆมากมายนะครับแล้วก็สิทธิคะแนนเพิ่มนะครับโควต้าเด็ดขาดนะครับพวกนี้นะครับอันนี้คือข้อดีนะครับในส่วนนี้นะครับโอเคนะครับต่อไปมายะลานะครับ ยะลานะครับการกรมฐานราบที่หนึ่งร้อยสองนะครับ รับทั้งสิ้นสิบห้านายนะครับตอนนี้สมัครแล้วสามสิบอันนี้ล้นแล้วนะครับแต่ว่ารายงานตัวแค่ห้านายนะครับก็ถือว่ายังสมัครได้อยู่นะครับเอาต่อไปนะครับกองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่หนึ่งร้อยสองนะครับตั้งอยู่ที่ค่ายพยัคฆ์นะครับ นะครับตั้งอยู่ที่ค่ายพยัคฆ์นะครับ อ่าอำเภอบันนังบันนังสตานะครับจังหวัดยะลานะครับนะครับอันนี้เนี่ยรับทั้งหมดแปดสิบสี่นายนะครับตอนนี้สมัครแล้วเนี่ยยี่สิบหกนายนะครับรายงานตัวแล้วเก้านายนะครับ ยังมีโอกาสอยู่น้องก็สมัครได้เลยนะครับ ต่อไปก็คือกองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่หนึ่งร้อยสองนะครับ รับทั้งหมดแปดสิบสี่นะครับก็สมัครแล้วเนี่ยยี่สิบห้านะครับแต่ว่ารายงานตัวเสร็จสิ้นเนี่ยสิบนายนะครับ ใครสนใจนะครับจะไปอยู่รอหนึ่งสองพันสองนะครับก็ สมัครได้เลยนะครับ โอเคนะครับจบไปยะลานะครับยะลามีสามหน่วยงานนะครับที่เปิดนะครับต่อไปมาถึงปัตตานีนะครับปัตตานีเนี่ยปัตตานีนะครับ อ่าเรามาไล่เลยนะครับกองร้อยมณฑลฐานบกที่สี่บกนะครับปัตตานีนะครับ ตั้งอยู่ที่ค่ายอิงคยุทธบริหารนะครับ ที่บ่อทองนี่แหละครับนะครับรับทั้งหมดเนี่ยหกสิบสี่นะครับตอนนี้เนี่ยผู้สมัครเนี่ยห้าสิบนะครับแต่รายงานตัวเนี่ยยี่สิบเอ็ดคนนะครับใครสนใจก็สมัครได้ทันทีนะครับตอนนี้ยังไม่เต็มนะครับ เอาต่อไปเนี่ยก็คือโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหารนะครับ รับทั้งสิ้นเนี่ยสิบสามนายนะครับ จำนวนผู้สมัครสิบสามรายงานตัวเจ็ดนะครับก็ยังสมัครได้นะครับตอนนี้นะครับต่อไปก็คือกองร้อยฐานสารวัตรสนามที่สองนะครับกองพันสารวัตรฐานที่ สี่สิบเอ็ดนะครับ ก็คือสหนี่แหละครับนะครับสารวัตรฐานเนี่ยตามภาพเนี่ยนะครับสหนะครับนะครับร้อยสหนะครับกองร้อยฐานสารวัตรสนามที่สองเนี่ยรับทั้งหมดเนี่ยสิบสามนายนะครับ จำนวนผู้สมัครเนี่ยสิบ สิบสี่คนแล้วตอนนี้นะครับแต่ว่ารับรายงานตัวแล้วเนี่ยห้านายนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆที่สนใจเนี่ยยังได้อยู่นะครับใครอยากมาเป็นสหก็มานะครับ โอเคนะครับก็คือกองพันฐานสื่อสารที่สิบห้านะครับ อันนี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทยนะครับ ก็อยู่ที่บ่อทองนะอยู่ที่ค่ายน้ำดำนะครับ รับทั้งสิ้นนะครับยี่สิบหกนายนะครับตอนนี้สมัครแล้วเจ็ดนายรายงานตัวแล้วสี่นายอันนี้ก็สมัครได้เลยนะครับใครจะสมัครนะครับต่อไปหน่วยผมครับกองพันฐานช่างที่สิบห้านะครับ กองพันฐานช่างที่สิบห้าก็คือหน่วยผมนะครับหน่วยต้นสังกัดผมนะครับ ใครอยากมาอยู่กับผมนะครับนะครับใครอยากมาอยู่กับผมนะครับ ก็สมัครมาได้เลยนะครับกองพันทหารช่างที่สิบห้าต้องการทั้งหมดห้าสิบเจ็ดนะครับตอนนี้สมัครแล้วยี่สิบเอ็ดนะครับรายงานตัวและสิบเอ็ดนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆที่สนใจอยากจะมาอยู่ด้วยกันนะครับมาเลยนะครับกองพันทหารช่างที่สิบห้าตามภาพนะครับ โอเคนะครับกองพันทหารราบที่สามนะครับกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับอันนี้ก็ตั้งอยู่ที่อ่าค่ายอิงค่ายอิงคยุทธบริหารนะครับ ก็ ต้องรับทั้งสิ้นเนี่ยแปดสิบสี่นะครับ จำนวนผู้สมัครเนี่ยหกสิบเอ็ดแล้วนะครับแต่รายงานตัวแล้วเนี่ยแค่สี่สิบสี่นะครับน้องยังมีโอกาสสมัครอยู่นะครับถ้าต้องการใครต้องการลงรอหนึ่งห้าสามพันสามนะครับ ต่อไปก็คือกองพันทหารราบที่สองนะครับกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับรับทั้งหมดแปดสิบสี่นะครับคนสมัครแล้วตอนนี้สามสิบนะครับ แล้วก็รายงานตัวแล้วสิบเอ็ดนะครับยังมีโอกาสอยู่นะครับถ้าใครอยากมาลงรอหนึ่งห้าสามพันสองนะครับอันนี้จะอยู่ใกล้กับหน่วยชพันสิบห้านะครับ เอาต่อไปก็คือรอหนึ่งห้าสามพันหนึ่งนะครับกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสามอันนี้คือหน่วยเก่าผมนะครับตอนนี้ผมเป็นพลทหารนะครับ ก็ผมได้เป็นนายสิบกับหน่วยนี้แหละครับนะครับก็พูดตรงๆนะครับก็จำนวนผู้ต้องการเนี่ยรับสมัครเนี่ยก็มีทั้งหมดแปดสิบสี่นายนะครับตอนนี้เนี่ยสมัครแล้วยี่สิบเก้านายนะครับแล้วก็รายงานตัวแล้วสิบห้านายถ้าน้องสนใจนะครับก็สมัครได้เลยนะครับยังไม่เต็มนะครับ เอาต่อไปกองร้อยเครื่องยิงลูกระเบิดหนักนะครับกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับ จำนวนที่ต้องการก็คือสิบหกนายนะครับสมัครแล้วแปดนะครับรายงานตัวแล้วสามนะครับก็สมัครได้เลยนะครับ ต่อไปก็คือกองบังคับการนะครับก็คือกรมบกกรมนะครับหนึ่งร้อยสามนะครับอยู่ที่ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทยสมัครแล้วหกนะครับรับแล้วห้านะครับคำว่ารับแล้วก็คือรายงานตัวแล้วห้านะครับก็ยังสมัครทันนะครับ ต่อไปก็คือกองพันทหารราบที่ สามนะครับกองพันทหารราบที่สามนะครับกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสองนะครับอันนี้ตั้งอยู่ที่ค่ายสิรินธรนะครับตั้งอยู่ที่กกรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับก็ค่ายสิรินธรนะครับเขาตั้งอยู่ที่เขาตูมนะครับ รับทั้งสิ้นแปดสิบสี่นะครับ ตอนนี้สมัครแล้วห้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็รายงานตัวแล้วสี่สิบสองนะครับ ใครจะมาอยู่นะครับรอหนึ่งห้าสองพันสามก็รีบสมัครนะครับแล้วก็รีบเช็ควันรายงานตัวอะไรให้ดีนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ กองร้อยเครื่องยิงลูกระเบิดหนักนะครับกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสองนะครับปัตตานีนะครับก็ตั้งอยู่ที่ค่ายสิรินธรเช่นกันนะครับรับทั้งสิ้นสิบหกนะครับจำนวนผู้สมัครสิบเอ็ดรับแล้วยังไม่รับยังเป็นศูนย์อยู่นะครับยังไม่มีใครมารายงานตัวนะครับ ก็สมัครได้เลยนะครับ โอเคนะครับต่อไปเนี่ยก็คือกองบัญชาการและกองร้อยกองบัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้านะครับ อันนี้ก็ตั้งอยู่ที่ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทยนะครับตั้งอยู่ที่กองพลทหารราบที่สิบห้านะครับ จำนวนที่ต้องการเนี่ยก็คือยี่สิบเจ็ดนะครับรับทั้งหมดยี่สิบเจ็ดสมัครแล้วสิบสองนะครับแต่รายงานตัวเนี่ยแค่เจ็ดเองนะครับเพราะเพราะฉะนั้นน้องๆที่สนใจเนี่ยก็สมัครได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่สี่สิบหกนะครับปัตตานีนะครับ ค่ายอิงคยุทธบริหารนะครับจำนวนนี้จำนวนที่ต้องการก็คือยี่สิบสองนะครับแต่ผู้สมัครเนี่ยล้นแล้วนะครับก็คือห้าสิบเจ็ดนะครับรับแล้วสิบหกรายงานตัวเนี่ยสิบหกแล้วนะครับ ใครสนใจนะครับก็สมัครได้ทุกหน่วยงานนะครับเพราะตอนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการรายงานตัวมันยังไม่ครบนะครับ นี่คือยี่สิบสองหน่วยงานที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับอาทีนี้นะครับ เรามาพูดกันนะว่า มาลงสามจังหวัดเนี่ยมันดียังไงนะครับ น้องๆเนี่ยมีโอกาสมากมายนะครับถ้าน้องๆมาอยู่ในหน่วยของสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับ น้องๆไปลงหน่วยฐานราบนะครับ น้องๆมีโอกาสออกสนามนะครับ มีโอกาสได้เหรียญชายแดนนะครับและก็จัดอยู่ในโควต้าเด็ดขาดนะครับในในการสอบนายสิบทหารบกนะครับโควต้าเด็ดขาดนะครับ น้องๆมีโอกาสมากนะครับในการสอบนะครับ จะมีในส่วนของโควต้ากอรมนด้วยนะครับโควต้าเด็ดขาดของกอรมนนะครับแล้วก็ไปสอบส่วนกลางนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสนะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับผมแนะนำสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับ นะครับก็คลิปนี้เนี่ยก็ จบแค่นี้นะครับนี่คือทุกอย่างที่ผมพูดมาทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยกับหน่วยไหนอะไรยังไงเนี่ยหน่วยไหนทำอะไรนะครับก็เหมือนอ่าผมสมมุติให้ให้ฟังแล้วกันนะครับเหมือนกองพันฐานช่างที่สิบห้าเนี่ยนะครับ หน่วยผมนะครับหน่วยผมนะครับกองพันฐานช่างที่สิบห้านะครับ ก็อยู่ที่ปัตตานีนะครับ ก็เป็นหน่วยฐานช่างหน่วยเดียวนะครับในสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับ นะครับก็อันนี้นะครับผมก็ฝากนะครับน้องๆเยาวชนแล้วก็ผู้ปกครองพิจารณาดูแต่ผมถ้าผมแนะนำเนี่ยทุกคนรู้รู้ดีนะครับว่าเรื่องเรื่องฐานออนไลน์ผมพูดทุกปีนะครับปีนี้ปีที่สี่แล้วนะครับ ผมพูดในนามของทบ ในนามของทัพภาคสี่นะครับ นะครับผมเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับก็ผมแนะนำนะครับ เรื่องอะไรที่ผมพูดผมไม่โกหกน้องๆแน่นอนนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าอยากอยู่หน่วยไหนอยาก เป็นอะไรอยากอยู่หน่วยไหนถ้ายังมีข้อสงสัยประการใดคอมเมนต์มานะครับผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับก็คลิปนี้จบไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำหน่วยอื่นต่อนะครับในทัพภาคสี่นะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากครับเจอกันนะครับคลิปหน้า